สวัสดีครับ มื้อนี้จะพามาเบิ่งเบี้ยพริกครับ เตรียมที่จะปลูกแล้วครับ ให้เขามาไถให้แล้วครับ ยังแต่มาปั่นอีกรอบ มาไถไว้แล้วครับ อีกสองสามมื้อมาหันนี่ มาปั่นอีกรอบให้ละเอียดให้ดินหญ้าตายเลยครับ เดี๋ยวจะได้ปลูกนี่ครับ มาพาเบิ่งเบี้ยพริกก่อนครับนี่ นี่แหละครับ เบี้ยจะไปปลูกครับ กำลังงามครับ นี่ บางต้นก็จะเป็นดอกก็มีครับ <laughs> ใบมันห่างมันงามจนเป็นดอกก็มีครับ นี่ครับบรรยากาศยามมื้อแลงอยู่นี่ ถ้าเบิ่งดอกม่วงครับ ม่วงกำลังเป็นดอกแล้ว จับหน่วย เบิ่งครับ พี่ มันจะจับให้บ่ครับเบิ่ง มันจะติดหน่วยติดลูกให้บ่ จะได้กินบักม่วงแล้วเด้อครับ อีกจักเดือนสองเดือนถ้ามันจับถ้ามันติดลูก ดกอยู่ครับ แต่มันจะจับบ่ อืม นี่ครับพวกยิบแปลงเพาะ เบี้ยพวกยิบเอ่อที่เพาะไว้ครับตัวนี้ ตัวนั้นลงแปลงครับ ตัวนี้พวกเพาะเสถาดครับ นี่ครับต้นมะฮุ่งต้นที่ผ้าปลูกครับ มาเบิ่งที่ละครับว่ามันสูงใหญ่ส่ำใดล่ะครับ นี่ล่ะครับ อืมกล้วยก็จะใหญ่แล้วครับ อือฮึ กล้วยมีสี่ห้าต้นครับ ลังใหญ่ นี่มาเบิ่งบักเขือครับ บักเขือครับ ปลูกบ่หลายครับ ห้าต้นครับ นี่กำลังงาม อืม เขือกรอบครับ เขือกรอบ เขือเปราะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหม่องเขาไถปลูกพริกครับ ต้นนี้ก็ จับหลายกันครับ ดอกม่วง แต่จะเป็นหน่วยให้บ่ ไปเบิ่งหม่องปลูกบักพริกครับ เขามาไถหลายอย่างแต่ปั่นครับ ย่างพาสวนหญ้านี่แหละครับ นี่ครับเขามาไถให้แล้วยัง ยังปั่นครับ ประมาณบ่ถึงไร่ปานใดครับ มันเป็นสานำครับ ล็อกนี่มันก็ไร่หนึ่งครับ แต่ว่ามันเป็นสาไปนำประมาณงานหนึ่งคือบ่ถึงงาน นี่ครับ อีกสองสามมื้อเดี๋ยวเขาจะมาปั่นให้ครับเสาร์อาทิตย์นี้ว่าจักครับ จึงจะได้เฮ็ด แปลงปลูกครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับพามาเบิ่งเบี้ยบักพริกพาเบิ่งหม้องสิปลูกครับ เตรียม กับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เสียงหน่อยก็เล่งงัวในเด้อครับเด้อเพื่อมีคลิปใหม่ๆมีประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ